คลิปนี้เราอยู่ที่ทางรถไฟสายมรณะจังหวัดกาญจนบุรี หรือทางรถไฟสายน้ำตก หรือทางรถไฟสายกาญจนบุรี เดิมเรียกว่าทางรถไฟสายพม่า เป็นเส้นทางหนึ่ง ที่เริ่มต้นจากสถานีชุมทางหนองปลาดุก อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ผ่านจังหวัดกาญจนบุรี ข้ามแม่น้ำแควใหญ่ ทางรถไฟสายนี้สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยใช้แรงงานเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรและกรรมกรชาวเอเชียที่กองทัพญี่ปุ่นเกณฑ์มาสร้าง เพื่อใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ผ่านประเทศพม่า ปัจจุบันเส้นทางนี้ไปสุดปลายทางที่ป้ายหยุดรถไฟน้ำตกไทรโยคน้อย บ้านท่าเสา ระยะทางจากสถานีรถไฟกาญจนบุรีถึงสถานีน้ำตกเป็นระยะทาง 77 กิโลเมตร
รถไฟมาแล้วแล้วเข้าไปหลบตรงนั้นอ่ะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเดินรถบนเส้นทางนี้ทุกวัน และจัดขบวนพิเศษกรุงเทพสถานีรถไฟน้ำตก ทุกวันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันหยุดราชการ จุดที่นักท่องเที่ยวสนใจมากเป็นพิเศษก็คือช่วงข้ามแม่น้ำแควใหญ่และช่วงโค้งมรณะ หรือป้ายหยุดรถไฟถ้ำกระแส เราโชคดีมากๆเลยค่ะ ในวันที่เราไปนะคะ เราไปเจอขบวนรถไฟที่กำลังจะผ่านช่วงโค้งมรณะ หรือกำลังจะถึงป้ายหยุดรถไฟถ้ำกระแสนะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ทางรถไฟสายมรณะสร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง พอหลังสงคราม ทางรถไฟบางส่วนถูกรื้อทิ้ง บางส่วนจมอยู่ใต้อ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ ซึ่งทางรถไฟสายนี้ถือเป็นอนุสรณ์ เป็นที่รำลึกถึงเหตุการณ์สงครามในครั้งนั้น เนื่องจากน้ำพักน้ำแรงของการบุกเบิกก่อสร้างทางรถไฟเป็นของทหารและเชลยศึก และฝ่ายสัมพันธมิตรที่กองทัพญี่ปุ่นเกณฑ์มา เหตุที่ชื่อว่าทางรถไฟสายมรณะก็คือ ในช่วงที่จะสร้างข้ามแม่น้ำแควใหญ่ สร้างด้วยความยากลำบาก ด้วยความทารุณของสงครามและโรคภัยตลอดจนการขาดแคลนอาหาร ทำให้เชลยศึกกรรมกรที่เกณฑ์มาสร้างหลายหมื่นคนเสียชีวิตลง และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของทางรถไฟสายมรณะที่เรานำมาฝาก